สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตของเราค่ะ และด้านหลังของพี่เหมียวนะคะ นั่นก็คือท่านขุนเลิศโภคารักษ์ค่ะ ผู้ที่มีคุณูปการนะคะ ในการบริจาคที่ดินนะคะ ให้กับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏของเราค่ะ และสถานที่ต่อไปเนี่ยจะเป็นที่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และที่พี่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นคืออาคารเฉลิมพระเกียรติค่ะ และจะมีสถานที่สำคัญนะคะสำหรับนักศึกษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ด้านการเงินนะคะ หรือจะเป็นสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีค่ะ ตามไปกันเลยค่ะ ค่ะ และที่พี่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน หากน้องๆคนไหนเนี่ยมีปัญหานะคะ ในเรื่องของเกรดนะคะ การลงทะเบียนเรียนซ้ำหรือจะเป็นบัตรนักศึกษานะคะ สามารถติดต่อได้ที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ จะมาติดต่อค่าเทอมเทอมสามค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใกล้ๆของเรานะคะจะมีด้านการเงินค่ะ ถ้าหากน้องๆคนไหนเนี่ยมีปัญหาด้านการเงินสามารถติดต่อได้ที่นี่เลยนะคะ และตรงที่พี่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะให้บริการนะคะในเรื่องของอินเทอร์เน็ตค่ะ หรือ Microsoft โอ สามหกห้า ค่ะ และก็ยังเป็นอีเมลของมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ หากน้องๆคนไหนเนี่ยสนใจหรือมีปัญหานะคะ สามารถติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะ และที่นี่นะคะยังให้บริการนะคะในเรื่องของการสอบและฝึกอบรมอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปชั้นที่สามกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะที่พี่ยืนอยู่นะคะ นั่นคือสถาบันภาษาและกิจการต่างประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะให้บริการด้านการสอบและฝึกอบรมอีกด้วยค่ะ และที่นี่นะคะก็ยังมีอาจารย์นะคะ ชาวต่างชาติเนี่ยตัวเป็นๆเลยค่ะ ที่จะให้คำปรึกษากับน้องๆนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ ที่นี่เนี่ยถ้าหากน้องๆเนี่ยนะคะอยากฝึกงานต่างประเทศเนี่ยต้องเป็นที่นี่เท่านั้นนะคะ และที่พี่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คืออาคารกิจการนักศึกษาค่ะ หากน้องๆคนไหนเนี่ยสนใจและมีปัญหานะคะ ในเรื่องของทุนกยศค่ะทำงานล่วงเวลาค่ะ หรือจะเป็นทุนการศึกษาและห้องพยาบาลเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่นี่ค่ะ และหากน้องๆคนไหนเนี่ยมีปัญหาด้านชีวิตนะคะ ก็สามารถติดต่อได้พี่ๆนะคะ ที่ชั้นสามค่ะ และหากน้องๆคนไหนเนี่ยมีปัญหาด้านหัวใจสามารถติดต่อได้ที่พี่เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับนักศึกษาคนไหนเนี่ยที่ต้องการผ่อนผันทหารนะคะ หรืออยากเป็นว่าที่ร้อยตรีเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่นี่ในเรื่องของชมรมต่างๆ และงานประกันอุบัติเหตุเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่นี่เช่นกันค่ะ และหากน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะในด้านสุขภาพนะคะ อยากฟิตเนี่ยก็สามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ ที่ชั้นสี่นั่นเองค่ะ กองทัพของเรานะคะก็ต้องเดินด้วยท้องค่ะ หิวกันแล้วใช่ไหมคะ และที่นี่นะคะคือศูนย์อาหารแปดเหลี่ยมค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือโรงอาหารตึกเก้านั่นเองค่ะ อิ่มแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะไปดูคณะและอาคารเรียนกันต่อเลยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะคือสถานที่สำคัญนะคะในมหาวิทยาลัยราชภัฏของเราค่ะ พี่นะคะหวังว่าน้องๆเนี่ยจะมีความสุขในการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ Happy University ค่ะ